หนุ่มกรรชัยโพสต์เดือดฟาดแม่สามเณรพร้อมทิ้งท้ายให้คิด กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรชื่อดังโหนกระแสได้ออกมาโพสต์เดือดเตือนแม่สามเณรท่านหนึ่งที่เปิดรับบริจาคเข้ากระเป๋าตัวเองโดยทางหนุ่มกรรชัยได้ระบุข้อความเอาไว้ในเพจของตนซึ่งมีเนื้อหาว่า คุณแม่สามเณรบางท่านต้องหยุดกิจกรรมที่ตัวเองทำอยู่นะครับผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญควรบริจาคเข้าวัดเลยอย่าฉวยโอกาสอัดยายกินขนมยายบนความศรัทธาของผู้อื่นครับหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์อาทิเช่นเล่ามาเลยครูพร้อมที่จะหยุดทำงานมาฟังครูเดี๋ยวนี้มาหากินเยอะมากมีทุกรูปแบบแต่เราจะไปทำบุญที่วัดค่ะ จะทักท้วงตั้งแต่แรกก็กลัวทัวร์ลงเคยออกรายการพี่หนุ่มไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดรับบริจาคแต่เข้ากระเป๋าตัวเองเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำเลยค่ะยุคสมัยนี้หาตังค์ยากต้องเอ็นกันและกันค่ะอย่าหาทำหลอกใครเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ